สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคน วันนี้มาพบกับช่องโบ๊ทบัสเด็กบ้านทุ่งสิพาไปเบิ่งเด็กน้อยเลี้ยงงัว <laughs> ช่องเด็กเลี้ยงวัวพี่น้อง เมื่อเช้านี่ก็เอางัวไปล่าม ค่ำมากก็เอางัวเข้าคอก เข้าคอกแล้วก็เกียงัว เอาน้ำเอา เอาอาหารให้งัวแล้วก็เอาน้ำให้งัวว่าจังได วัยรุ่นวัยรุ่นน้อย เฮ็ดหยังแน่ลูก
ถึงว่ายิ้มเสียละเสย
เฮ็ดหยังแน่ล่ะเนี่ย ฮะเกียงัวแล้วล่ะบ่
เฮ็ดแต่ เฮ็ดแต่อันนี้เหลือแต่แค่เอาน้ำใส่ห้างให้บักปอม
โอ้เหลือน้ำใส่ห้างงัวให้เรียบร้อยแม่นบ่ นี่คือหน้าที่ของหลาบ่ลูก
ใช่เอางัวกับเขาเอางัวของคอ
หน้าที่ของ นายฮ้อยน้อยเด้อเนี่ย
อื
<laughs> คนเลี้ยงวัว
ม
ว่าหลามีจักโตละลูก ฮะ
ตัวเดียว
ใส่ตัวโปรดล่ะ นี่เหรอ
ตัวเดียวพ่อเอาให้เว้ย
นี่บ่
บ่มากเลย
อีเตี้ยไก่ซูชิน่ะ
บ่มากเลยเว้ย
บ่มักกะขายติล่ะลูก
มักอยู่
ขายบ่
อืมบ่ขาย
เนี่ย
แต่มันเก่า
มันเก๋า
อ
อันลาชอบตัวใดที่สุด
ื มเราชอบอีไข่มุกกับอีอีซูชิ
ใส่ไข่มุก ใส่เล่นได้อยู่ไอ้ไข่มุก
มันได้
เล่นได้ เล่นได้กอดได้เตี่ย
แต่ตอนนั้นร้านนั่งอยู่งามขายไข่มุกกันบ่
มันเตะได้บ่
อืม
ใส่อีอันเตะบ่สัตว์เลี้ยงตัวโปรดของหลาบ่
บ่แม่น
ใส่เบิ่งดูเนี่ยนี่บ่คู่หู คู่หูดูโอนี่บ่ลูก
คู่หูของหลานก็คืออีซูชิ
อันขายค่ะขายอันนี้แม่ลูก อีเตี้ยกับอีซูชิผู้ใดอยากสนใจมาเบิ่งอยู่ใดอยู่หน้าคอกเด้อนี่คู่แม่ลูกพี่น้อง ไอ้โบดว่าขายแล้วว่าซั่น ขายอยู่บ่ลูก
บัว
อ้าวคือเปลี่ยนใจไว้เถอะเนาะไทยน้อยพี่น้องไทยน้อยไทยน้อยนั่นสาวแก้วตาทองอ่องป้อง ล่อขอดเลยกำหนดขอดมาตั้งว่าหลายมือแล้วกำหนดขอดแล้วสิบ เมษาแต่บ่ขอดจักเทื่อ บ่ขายนี่ตัวสีขายมีอยู่ตัวเดียวนี่ เหลือตัวนี้ตัวเดียวเหลือพี่ป้อม นอกนั้นก็ คอกว่างแล้วขายหมดแล้วพี่น้อง ตัวนี้ ไอ้หนุ่มรูปหล่อนี่ ไอ้ป้อมน้อย ไข่มุก อาเสียเอาไปใส่บานนี่ลูกพี่
ขอบปักปั๊ม
เอาน้ำให้งัว โอ้ย นี่แหละปิดเทอมปิดเทอมก็ต้องทำงานนะลูก บ่เฮ็ดงานบ่ได้เกิดมาเป็นคนนะลูก อีแม่ไปแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอเค
สวัสดีค่ะ
ฝากว่า
มื้อนี้พบกับบทบาทเด็กวันทุ่งมื้อนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปปล่อยให้เพิ่นเฮ็ดงานต่อไปพี่น้องบ่กวนแล้วถ้าสิกวดขี้งัวเอาน้ำให้งัวแล้วก็สิกวดขี้งัวแล้ว